สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้พบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับและกดแชร์ด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ วันนี้ไปเร็วนิดนึงนะครับ มาพบองค์แรกเลยครับ เป็นปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ชะลูดนะพี่ อยู่ในกรอบเก่านะครับ ถ้าพวกพี่สนใจบอกผมด้วยนะว่าองค์ที่เท่าไหร่และราคา เท่าไหร่นะครับ และ EP ไหนนะพี่ พี่ดูความเก่าครับแท้ตาเปล่านะครับ องค์นี้ขอ 2,500 ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดน่าจะเป็นปี 06 นะพี่มีห่วงด้วยนะครับ แล้วพี่ดูหน้าดูตาท่านครับ แล้วพี่ดูเสี้ยนวิ่งแท้ตาเปล่านะครับ รอยปั๊มรอยกระแทกครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะพี่ แอดไลน์เบอร์ที่ขึ้นไว้เลยนะครับ เบอร์ไลน์เบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นปี 06 นะครับพระไม่ช้ำเลยนะพี่ แล้วหูเจาะเดิมๆเลยนะครับดูตัวหนังสือครับ องค์นี้ขอ 2,600 เหมือนกันครับ ต่อไปครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปนะพี่ โอ้พี่ดูเนื้อโลหะดูความเก่าครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านนะครับดูเนื้อโลหะครับ พี่ดูดินเบ้ายังติดอยู่เลยนะครับ แท้ตาเปล่าเหมือนกันนะครับ พี่ดูเนื้อ พี่ดูรอยช่อด้านล่างตะไบกลืนไปหมดแล้วนะพี่ นั่นมีรอยจานด้วยไหมครับ น่าจะไม่ใช่ครับ องค์นี้ขอ 2,000 ครับหลวงพ่อไปนะครับ ต่อไปครับ เป็นเหรียญปู่ทวดนะพี่ องค์นี้เป็นเหรียญเลื่อนนะครับ แล้วพี่ดูฝุ่นดูความคมครับ พี่ดูความคมของเหรียญครับ ดูหน้าดูตาท่านครับ พี่ดูความคมดูเสี้ยนวิ่งครับ แล้วพระไม่ช้ำเลยนะพี่ เขาเก็บอย่างดีเลยนะเจ้าของ พี่ดูตัวหนังสือเป็นแท่งนะครับแล้วดูความคมดูเสี้ยนวิ่งครับ พี่ดูตัวตัดครับ องค์นี้ขอ 2,000 ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดหน้ายักษ์ปี 08 นะพี่ แล้วพี่ดูเนื้อหาครับ พี่ดูรอยปั๊มครับดูฝุ่นจะแบบผิวลมดำเปิดสักนิดนะพี่ แล้วพี่ดูความคมของจีวรครับ รอยปั๊มชัดเจนนะครับ พี่ดูตัวตัดครับ พี่ดูรอยงัด ผิวจะเปิดสักนิดนะพี่ แต่แท้ดูง่ายนะครับ องค์นี้ก็ 2,500 เหมือนกันครับ ต่อไปครับ เป็นลังหนังสือนะพี่ เป็นตัวทอจุดนะครับ แล้วพี่ดูเสี้ยนวิ่งครับ พี่ดูหน้าท่าน รอยปั๊มดูฝุ่นครับ เนื้อโลหะนะพี่ดู แล้วลมดำแห้งนะพี่ พี่ดูเสี้ยน ดูพื้นผิวครับ ทอจุดองค์นี้เอา 2,600 มานะครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดหลังหนังสือพิมพ์เล็กนะครับ องค์นี้น่าจะเป็นปี 05 นะครับ แล้วเทตาเปล่านะพี่ พี่ดูฝุ่นนะครับ แล้วพระสวยนะครับ พระสวยนะพี่ พี่ดูเนื้อหาดูรอยปั๊มรอยกระแทกครับ ตัวหนังสือเป็นแท่งนะพี่ ถ้าพี่ดูไม่ทันคือโทรมาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ หรือว่าโทรมาต่อรองราคาได้นะครับ องค์นี้ขอ 2,600 เหมือนกันครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเตารีดครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านดูฝุ่นครับ พี่ดูดินเบ้า แล้วดูความแห้งครับ ดูช่อครับ องค์นี้ก็ 2,300 ครับ ต่อไปครับ เป็นเตารีดครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านครับ มีอะไรติดไม่รู้ แล้วพี่ดูเนื้อครับ รอยตะไบกลืนไปหมดแล้วนะพี่ องค์นี้ขอ 2,300 ครับ ต่อไปครับ เป็นปั๊มซ้ำนะครับ ผ่านการใช้มาสักนิดนะพี่นะองค์นี้ อาจจะช้ำนิดนึง
พี่จะวิ่งกันเอง
แต่พี่ดูรอยปั๊มรอยกระแทกครับ
มาถึงได้ละ มาถึงละ
องค์นี้ขอ 2,300 เหมือนกันครับ
20
ทำให้ถึงละ
บ้านกี่โมง
ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเฉลิมพลนะพี่
นมนมกินกับนม
พี่ดูหน้าดูตาท่านครับ
กินกับนมมั่วนม
แล้วพี่ดูตัวต่อครับ
มันเอาไว้ทำนมไม่ใช่นม
เฉลิมพลเนื้อนวะไหมครับ
ไม่เป็นน้ำอ่ะเออนมสดเลย
พี่
ไม่ว่าไม่กินกับนมสดอ่ะ
ดูบัวท่านครับ ดูตัวต่อครับ
คุยกันเนี่ย
ไอ้ล่า
ตัวตอกชัดเจนนะพี่
นี่คือทำได้
ดูช่อด้านล่าง
เฮ้ย
เฉลิมพลนี่ขอ 3,000 ครับ พระชุดวันนี้ที่ผมได้มาอาจมีราคาสักนิดนะพี่
ต้มน้ำปลา
เจ้าของคือเขาเก็บดีเหลือเกิน
เออ
แล้วเขาได้มาแรงสักนิดครับผมได้มาแรงสักนิดครับ
โอ้เดี๋ยวนัวมี
แล้วพี่ดูองค์นี้ครับ
เต็มหมดในตู้เย็นอยู่ข้างหลัง
พี่ดูผิวไม่เปิดเลยนะครับ
แล้วก็
มองได้นี่ตัวไอ้นี่ตัว
ทำ ทำมือก่อนนะ
แล้วพี่ดูดินเบ้าในซอกดู
กินนี้ติดแต่กินทีเดียวก็สั่ง
ไอ้เร่งได้เลย
พี่ดูองค์นี้โคตรสวยครับ
เดี๋ยว
พี่ดูบัว
หมานะ
คือผิวไม่เปิดเลยนะองค์นี้
นี่อะไรมาทำไอ้นี่คน ถึงเดียว มันไปทำ
พี่ดูช่อด้านล่างครับ
อะไรนะไอ้นู่นมันไปทำไอ้ ทำ
องค์นี้ขอ 3,000 เหมือนกันครับ
ว่า
ต่อไปครับ
แล้วทีนี้ก็กิน
เป็นปู่ทวดเตารีด สองหน้านะพี่
ไม่กินก็ได้วะเนาะ
นี่นะคือ
ทำไม
ตุ้งตับเต้งตุ้งใหญ่อยู่
แล้วมันไปทำอะไรไอ้นี่ก็เยอะเนาะ
ก็ทำได้โปรตีโปเลย
พี่ดูหน้าดูตาท่านครับ
ตุ้งใหญ่อยู่นี่ไม่ทำเลย
โชว์ด้านล่างครับ องค์นี้ขอ 3,000 เหมือนกันครับ แล้วพบองค์สุดท้ายครับ เป็นปู่ทวดเบตงนะพี่ แล้วพี่ดูหน้าดูตาท่านยาขัดแดงอยู่เลยนะครับ
แล้วมาไปดูเลยนะ
เบตงนะพี่ องค์นี้330นะครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะพี่ พี่ดูทรง ตรงพิมพ์ตรงฟอร์มหรือเปล่าครับพี่ดูครับ องค์นี้ให้โทรสอบถามราคา สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับถ้าพวกพี่สนใจก็โทรหาผมได้เลยครับ 0630800174 ครับถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับ